การหย่าร้างเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่ากลัวค่ะ ความชราก็ยังไม่ใช่เรื่องน่ากลัวค่ะ แต่สิ่งที่เจนกลัวที่สุดคือการแก่ตัวลงอย่างยากจนและโดดเดี่ยว และอยู่ในประเทศที่ค่าครองชีพสูงลิ่ว และเราก็เป็นสะใภ้ไทยที่ไม่ได้ทำงานประจำมาตลอดชีวิต และเราก็พึ่งพาเงินจากสามีเป็นหลักด้วย สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Simple France Podcast กับเจน กิเนลค่ะ วันนี้เจนขอชวนทุกคนลองหลับตานะคะ แล้วลองจินตนาการภาพของตัวเราเองในอีกสัก 20 หรือ 30 ปีข้างหน้าดูค่ะ วันนี้เจนชวนจินตนาการภาพของตัวเรายามเกษียณค่ะ อาจจะเป็นผู้หญิงที่ดูมีอายุ แต่เป็นสาวที่ร่างกายแข็งแรง หน้าตาสดใส อาจจะกำลังจิบไวน์เก๋ๆ เดินเล่นในสวนสวยๆบนเขาในฝรั่งเศสช่วงหน้าร้อน และทุกปีได้บินกลับไทยหนีหนาวปีละ 3 เดือน ได้ออกกำลังกายในสวน นอนรับแสงแดดอุ่นๆริมทะเลอย่างมีความสุข ลองฟังดูแล้วเป็นภาพที่มีความสุขใช่ไหมคะ ทุกคนเราคิดว่าเราจะทำภาพนั้นให้เป็นจริงได้ยังไงสำหรับเจนนะคะ เจนก็เป็นสะใภ้ไทยในฝรั่งเศสคนหนึ่ง การหย่าร้างเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่ากลัวค่ะ ความชราก็ยังไม่ใช่เรื่องน่ากลัวค่ะ แต่สิ่งที่เจนกลัวที่สุดคือการแก่ตัวลงอย่างยากจนและโดดเดี่ยว และอยู่ในประเทศที่ค่าครองชีพสูงลิ่ว และเราก็เป็นสะใภ้ไทยที่มีช่องว่างในการทำงาน คือหมายถึงเราไม่ได้ทำงานประจำมาตลอดชีวิต และเราก็พึ่งพาเงินจากสามีเป็นหลักด้วย วันนี้เลยมาชวนคุยกันเรื่องนี้นะคะ คือเป็นการวางแผนการเกษียณ ไม่ได้ชวนมาคุยการวางแผนตัวเลขค่ะ แต่ว่าเป็นการนำไอเดียมาชวนคิดต่อว่าเราควรจะเตรียมการได้อย่างไรบ้าง เพื่อให้เรามีเงินใช้ แม้ในวันที่สามีไม่อยู่ และแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำงานบริษัทมาทั้งชีวิตก็ตาม ก่อนอื่นนะคะ ใครยังมีความเชื่อนี้อยู่ไหมคะว่าเมื่อมีลูกแล้วเนี่ยลูกเราจะเลี้ยงเราตอนแก่ อาจจะยังมีความคิดนี้อยู่บ้างที่เมืองไทย แต่ว่าที่ฝรั่งเศสหรือยุโรปอะมันไม่ได้มีระบบนี้มานานมากแล้วค่ะสำหรับที่นี่เขาออกแบบมาให้เราต่างคนต่างอยู่เป็นหลักค่ะ เมื่อลูกหลานอายุครบ 18 ปี เขาก็จะไปมีชีวิตของตัวเองละ ปกติเขาจะมาเยี่ยมพ่อแม่ได้นะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้มีหน้าที่จะส่งเงินให้พ่อแม่อยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราลบความเชื่อนี้ออกไปก่อนนะ แล้วจากนั้นเรามาดูว่าถ้าเกิดเราจะเกษียณสักอายุ 65 ปี เราก็ต้องใช้เงินเก็บตัวเองไปอีกสัก 35-40 ปี จนถึงอายุประมาณ 100 มันจะเป็นไปได้ยังไง ถ้าเราไม่เริ่มวางแผนการเงิน เรื่องสุขภาพหรือว่าอาชีพของเราเองตั้งแต่วันนี้ เอาแบบไม่ต้องง้อสามีหรือลูกอะค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังก่อนนะคะ เกี่ยวกับเงินที่เรามีสิทธิ์จะได้รับในประเทศฝรั่งเศส เพื่อเอาไว้ใช้ในการวางแผนการเกษียณกัน อย่างแรกนะคะ หรือว่าก้อนแรกเลยเราเรียกว่า RSPA ค่ะ หรือ Allocation de Solidarité aux personnes âgées เรียกง่ายๆว่าเป็นเงินเดือนคนแก่ก็ได้นะคะ เป็นเงินที่ทางรัฐบาลเขาการันตีว่าถ้าเกิดว่าเราอายุ 65 ปีขึ้นไป และเรามีรายได้ที่น้อยมากๆ รัฐบาลจะเติมเงินให้คุณให้ถึงเกณฑ์ขั้นต่ำที่เราควรจะได้รับค่ะ โดยล่าสุดเนี่ยเงินจะอยู่ที่ประมาณ 1,034.28 ยูโรต่อเดือนสำหรับคนโสด หรือ 1,605.73 ยูโรสำหรับคู่สมรส สมมติว่าคู่สมรสยังอยู่กับเรา แล้วเขาได้รับเงินบำนาญแล้ว แต่ว่าเงินที่เขาได้เนี่ยเขาได้อยู่ที่ประมาณ 1,000 ยูโรต่อเดือน แล้วตัวเราเองไม่มีรายได้ค่ะ รัฐบาลเขาก็จะเติมให้เราค่ะ อีก 605.73 ยูโรค่ะ เพื่อที่จะได้ถึงเพดาน และเมื่อสามีเสียชีวิต สถานภาพเราก็จะเปลี่ยนจากคู่สมรสเป็นโสดใช่ไหมคะ เพดานก้อนนี้ก็จะตกลงมาอยู่ที่ 1,034.28 ยูโรต่อเดือน แต่ปกติแล้วเมื่อสามีเสียชีวิตเนี่ยเราก็สมควรที่จะรับเงินแม่ม่ายอยู่ที่ประมาณ 54% เงินบำนาญคู่สมรสอยู่ที่ 1,000 เนี่ยเราก็จะอยู่ที่ประมาณ 540 ยูโร รัฐบาลก็จะจ่ายเพิ่มให้เราอีก 494.28 ยูโรต่อเดือน เพื่อให้ถึงเพดานขั้นต่ำคือ 1,034.28 ยูโรค่ะ ฟังดูดีใช่ไหมคะสำหรับเงินก้อนนี้เนี่ยบอกเลยค่ะว่าถ้าอยู่ฝรั่งเศสเนี่ยเรียกว่าอัตคัดเลยค่ะ คือเราต้องอยู่แบบประหยัดสุดๆ แต่ถ้าเราเอาไปใช้ที่เมืองไทยก็คือถือว่าเยอะใช้ได้เลย แต่ประเด็นคือเงินตัวนี้นะคะ เงื่อนไขสำคัญคือคุณจะต้องพำนักอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสเป็นหลักสำหรับการอยู่เป็นหลักเนี่ยจะไม่แน่ใจว่า 6 หรือ 9 เดือนต่อปีค่ะอาจจะต้องไปเช็คข้อมูลเพิ่มเติม และคุณจะต้องไม่มีรายได้จากทางอื่นเลยนะคะ ถ้าเขาทราบเนี่ยคุณก็จะไม่มีสิทธิ์ได้เงินตัวนี้ ประเด็นหลักๆ คือแม้ว่าเราจะมีสิทธิ์ตรงนี้ก็ตาม แต่เราไม่สามารถที่จะคิดนำเงินก้อนนี้กลับไปใช้เพื่ออยู่อาศัยที่ประเทศไทยอย่างถาวรได้ แต่ตัวเงินที่สามารถพกไปได้ หรือว่าไม่ได้มีเงื่อนไขว่าจะต้องอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสเท่านั้นเนี่ยมันจะเป็นเงินบำนาญค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงินบำนาญที่เกิดจากการทำงานของตัวเอง หรือเป็นเงินบำนาญแม่ม่ายที่ได้จากสามี ในกรณีที่สามีเสียชีวิต เงินส่วนนี้เราสามารถนำไปใช้ที่ประเทศไทยและอาศัยอยู่ประเทศไทยอย่างถาวรได้แต่อย่างไรก็ตามอย่างน้อยคุณก็ได้ทราบนะคะว่าถ้าคุณอายุมากแล้วถึง 65 ปีขึ้นไปอ่ะน่าอาจจะมีบางคนที่อาจจะป่วยหนักหรือเป็นโรคอะไรร้ายแรงที่อยากจะรักษาที่ประเทศฝรั่งเศส แล้วไม่สามารถกลับที่ประเทศไทยได้ อย่างน้อยคุณก็ได้ทราบวันนี้ค่ะว่า คุณจะต้องมีเงินเข้ากระเป๋าจากที่รัฐช่วยเหลือเราขั้นต่ำคือ 1,012.02 ยูโรต่อเดือน อันนี้จะเป็นเฉพาะกรณีที่สามีไม่อยู่กับเราแล้วนะคะทีนี้เรามาดูเงินก้อนที่ 2 กันค่ะอันนี้ก็จะเป็นเงินที่เกิดจากการทำงานของเราเอง เพื่อให้เรามีกระเป๋าเกษียณของตัวเองนั่นเอง อย่างที่ได้บอกไปนะคะว่าถ้าเรามีเงินเข้ามา 1,012 ยูโรต่อเดือนเนี่ยถ้าอยู่ประเทศฝรั่งเศสคืออัตคัดมาก แต่ถ้าเราใช้ที่ประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลย ทีนี้ถ้าเราอยากจะมีอิสรภาพในการเอาเงินนี้ไปอยู่อาศัยใช้จ่ายที่ประเทศไทยได้ เราควรจะทำยังไง มันก็จะไม่พ้นกับการที่เราจะต้องทำงานเพื่อสร้างกระเป๋าเกษียณของตัวเอง ก็เริ่มสะสมแต้มค่ะทำงานที่ประเทศฝรั่งเศสให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ว่าคุณจะเริ่มช้าแค่ไหน หรือคุณจะได้เงินไม่มากนะคะ เพราะว่าเราอาจจะไม่สามารถทำงาน full time ได้ อย่างเช่นว่าคุณเริ่มที่จะลุกขึ้นมาจัดตั้ง auto entrepreneur เพื่อที่จะส่งอาหารกล่องตามบ้าน หรือว่าเริ่มดูแลเด็ก ดูแลคนแก่ หรือว่าจะทำงานพาร์ทไทม์ที่ไหนก็ได้ค่ะแต่หลักการคือว่าเงินบำนาญให้มันเกิดขึ้นในกระเป๋าเราให้ได้ก่อน แม้ว่าจะน้อยนิดก็ตาม เพราะหลักสำคัญคือเงินตัวนี้เราสามารถนำไปใช้ที่ประเทศไทยได้ สมมติว่าสามีเสียชีวิตเราก็จะได้เงินบำนาญแม่ม่ายส่วนหนึ่งของสามีคือ 54% แล้วบวกกับเงินบำนาญของเราเอง เงิน 2 ก้อนนี้ถ้าเราไปใช้ที่เมืองไทยได้อะแม้ว่าจะรวมๆกันได้สักประมาณ 800ถึง 1,000 ยูโร มันก็เยอะพอนะคะที่จะทำให้เราใช้ชีวิตอย่างสบายที่ประเทศไทยได้เลย แต่สมมติว่าคุณจินตนาการภาพตัวเองที่สวยหรูกว่านั้นนะคุณก็ต้องทำงานเพิ่มค่ะ เก็บเงินให้มากขึ้นอะตอนนี้แล้วก็เพื่อให้เรามีเงินเก็บมีเงินบำนาญที่เป็นก้อนของเราเอง นอกจากนั้นก็ต้องทำข้อที่ 3 ด้วยค่ะ การตัดค่าใช้จ่ายเล็กๆ น้อยๆ หรือเจียดรายได้ส่วนตัวแล้วเอาไปลงทุนค่ะ เป็นคอนเซปต์ที่ชอบมากค่ะ ที่ชื่อว่า Latte Factor คอนเซปต์นี้ดังมากนะคะของเดวิดบาร์เขาแนะนำว่าเราสามารถตัดค่าใช้จ่ายเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวันได้เพื่อการลงทุนระยะยาว มันก็เลยเป็นที่มาของชื่อ Latte ค่ะ เพราะว่าเขายกตัวอย่างเป็นกาแฟที่เราชอบซื้อกินกันทุกวันวันละแก้วเนี่ยมันก็ราคาสูงอยู่นะ เขาบอกว่าลองงดซื้อกาแฟดูสิ แล้วเราเอาเงินค่ากาแฟเนี่ยไปลงทุนแทน แล้วเราทำแบบเนี้ยทุกๆวันค่ะ คือเงินลงทุนเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ยมันจะกลายเป็นก้อนใหญ่ที่สามารถดูแลเราได้ในระยะยาวนะสำหรับสะใภ้ไทยอย่างเราก็สามารถเอามาปรับใช้ได้นะคะ กรณีที่เราไม่ได้ทำงานเลย หรือเราจะทำงานเล็กๆน้อยๆเนี่ยลองเจียดเงินสักวันละ 5 ยูโรก็ได้ค่ะ จากการที่เราไปช้อปปิ้งหรือเราขอให้สามีเนี่ยเปลี่ยนจากการให้ของขวัญ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดคริสต์มาสวาเลนไทน์ไม่ต้องเอาแล้วพวกดอกมงดอกไม้หรือว่าของขวัญแพงๆค่ะ เราขอเป็นเงินแทนได้ไหม แล้วเราก็ไม่ต้องเอาเงินไปซื้อของฟุ่มเฟือยนะคะ แต่ว่าเราเอาเงินน่ะไปลงทุนแทน อาจจะเป็นการลงทุนในกองทุนหุ้นกู้นะคะ พันธบัตรรัฐบาล หรือว่าเงินฝากดอกเบี้ยสูง อะไรใด ๆ ก็ได้ค่ะ ที่มันถูกจริตกับเรา อาจจะมีคำถามว่าเราไม่แนะนำให้ลงทุนในฝรั่งเศสหรอ คือจริงๆเจนลองเช็คมาบ้างแล้วค่ะ มันก็มีเหมือนที่ประเทศไทยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกองทุนจะเป็นพันธบัตรต่างๆ อย่างเช่นพันธบัตรรัฐบาลที่เช็คมาเนี่ยดอกเบี้ยดีเลยนะคะ คืออยู่ที่ประมาณ 3.5%สำหรับ 10 ปี หรือว่า 4.5%สำหรับ 30 ปี ก็ใครสนใจลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันต่อได้นะคะ แต่ที่สำคัญคือบัญชีการลงทุนต่างๆ เหล่านี้ควรจะเป็นชื่อส่วนตัวของเราเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้ได้เราก็จะมีเงินทั้งสองทางค่ะ คือเงินเกษียณจากการทำงานเล็กๆน้อยๆและเงินเกษียณจากสามีอีกรวมเป็น 1 ก้อนที่ประเทศฝรั่งเศส แล้วก็จะมีเงินเก็บอีก1ก้อนจากการที่คุณใช้ลงทุน ไม่ว่าจะเป็นบัญชีที่ประเทศไทย หรือจะเป็นที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะก็ค่อยๆเริ่มกันทีละนิดนะคะ แต่เริ่มช้ามันดีกว่าไม่เริ่มเลยเนาะ มีงานวิจัยหลาย ๆ ชิ้นค่ะ เขาพูดตรงกันว่าสำหรับผู้หญิงที่ย้ายประเทศน่ะ การผูกติดตัวเองไว้กับเงินสามีหรือว่าเงินรัฐทางเดียวค่ะ พอเรามีวิกฤตเกิดขึ้นไม่ว่าจะเกิดการตกงาน การป่วยหรือว่าการหย่าร้าง หรือแม้แต่รัฐอาจจะมีอยู่ๆเปลี่ยนนโยบายสวัสดิการซะงั้นค่ะ คือเราก็ไม่มีแผนสำรองหรือไม่มีหลักความปลอดภัยหรือความมั่นคงให้กับตัวเราเองได้เลย เพราะงั้นเราควรต้องรักตัวเองมากๆนะคะ ด้วยการเริ่มวางแผนการเกษียณตั้งแต่ตอนนี้ อย่ารอให้ถึงวัย 60 แล้วค่อยมาถามว่าเออฉันจะได้เงินจากตรงไหนเนี่ย ควรถามตัวเองตอนนี้ค่ะว่า เอ้ย ฉันกำลังจะสร้างกระเป๋าเงินของตัวเอง เพื่อซื้ออิสรภาพในวันนั้นแล้วหรือยัง ค่อยๆ เก็บเงินวันละนิด และเริ่มศึกษาเรื่องแต้มบำนาญค่ะ และรักษาสุขภาพของคุณให้ดีที่สุด เพื่อให้ช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต สบายด้วยเงินที่คุณบริหารเอง ในแบบที่คุณจินตนาการไว้ใครมีคำแนะนำเพิ่มเติมหรือมีไอเดียดีๆ เพื่อที่ใช้ในการวางแผนการเกษียณเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะสำหรับหัวข้อที่น่าสนใจต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันต่อค่ะ ไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีค่ะ